สวัสดีครับสถานการณ์ล่าสุดนะครับอัปเดต ตอนนี้ขึ้นมาจากเดิมเยอะเลยครับ โอ้ โอ้ท่านวอตอสวัสดีครับ <laughs> เป็นไงเป็นไง
ชะลอชะลอนำให้เกินประเดี๋ยวนี้นำเข้าหมู่บ้าน
<laughs> เออ เออ
เออชะลอนำเพราะว่านำมันไหลขึ้นมาเออขึ้นมาสูง
แมนแมนแมน
จากสี่เนี่ยไม้
เอาฝนเปิดไฟมาห้างวันนี้เปิดชุดแฮะเดี๋ยวนี้
อืม อืม
มันรุนสปริงเว้
ไม้ยาวๆไม้ลวกนี่ก็ได้เนี่ย
อืม
ไอ้นี่เราก็พยายามเอา
อันนั้นมันมีกระ
ชะลอนำไปเกิน
เอากระสอบทรายมาใส่บ่
มาใส่ใส่ปะไหน
ใส่ไปไหน
มันดอกกระทังกระซีกันอย่างเดียว
อ่าโอเค
ชะลอเบอร์เข้าบ้านไล่เตอ
เนี่ยสังกะสีแผ่นยาวๆเนี่ย
อืม
เออแผ่น
เอออันยาวๆได้ไหม
ก็
ยาวๆนี่ก็ได้นี่ก็ยาวอยู่
อันนี้มันท่วมหลายท่วมนะเนี่ย
แล้วก็ไม้นั่นแหละ
นี่ครับ
ยาวก็
อันนี้ลึกประมาณเกือบเกือบสองเมตรเนาะเมตรคือ
อ่าเม็ด เกือบสองเมตรอะเมตรแปดสิบอะครับ
เมตรแปดสิบ
หลายท่วมนะเนี่ย
นะครับ
เออแล้วนี่ก็ห้อยชะลอนำเพื่อที่ที่เข้าไปในบ้านถึงมันเบาลง
อืมอืม
อืม
นี่ครับ
แล้วมันแก้ปัญหาของพี่น้องเจ้าบ้าน
โอ้ ก็สักกำนี่ยังมาอยู่อยู่ลุ่มอยู่ปุ่นนี่ สักสองชั่วโมงนี่บัดเดี๋ยวนี่ปัดโท
คนเขาบอกว่าแต่สองสามวันแล้วเฮาบ่นั่น
นี่ครับขึ้นมาถึงนี่เลยนะครับเมื่อสักสองชั่วโมงนี้ยังอยู่ที่เสาไฟฟ้าได้นะครับอันนี้ก็สถานการณ์ล่าสุด
เราไปถ่ายปุ่นเลยแล้ว
ฮะ
ไปอยู่ปุ่นถ่ายติดตักสลาเลยเดี๋ยวสูงมาหือได้ไล่วิทย์โทรศัพท์พี่นำมาเอาให้กุ้งได้เจ้านี่
เอ อแต่ แน่นอนสจางวา
เบอร์พี่
แต่ก่อนแพ้ยัง
อ่าผู้
เฮ้
ไหว
ศูนย์อสมไม่เลอะแหละเจ้า
หลักผู้ใหญ่อยู่กันหมด นะครับ อ่าอยู่กันหมดอยู่กันหมดนะครับคุณเจ้าพ่อก็อยู่
สู้ตายสู้ตาย
นะครับก็กำลังใจล้นหลามครับ
ค่ะ
ช่วยช่วยกัน
เท่านี่น่ะ
เดี๋ยวไปดูหน้าฝายอีกทีหนึ่งนะครับ